ทั่วประเทศที่ใช้หนังสือเล่มนี้เป็นหนังสือหน้าตาเล่มสีชมพูนะครับ ในส่วนที่เป็น workbook ก็คือเป็นสมุดงานหรือแบบฝึกหัดนะครับ วันนี้เฉลยถึงหน้าที่ สามสิบเอ็ด แล้วนะครับ หรือว่านำมาสอนถึงหน้าที่ สามสิบเอ็ด แล้ว เข้าในเนื้อเรื่องกันเลยนะครับผม นั่นก็คือคำสั่งว่า complete complete the sentences นะครับ complete แปลว่าตรงจงทำให้สมบูรณ์นะครับ sentences ก็คือประโยคต่างๆ คือประโยคหลาย ๆ ประโยคนะครับนะประโยคต่างๆก็คือหลายประโยคนะครับผมทำให้สมบูรณ์นั่นก็คืออเขียนนะครับ หรือว่าเลือกนะครับ ประโยคให้ถูกต้องตามรูปภาพนั้นๆนะครับ นั่นก็คือเดวิดแล้วก็เดวิดกำลังแลบลิ้นเลยนะครับ คือกระหายที่จะดื่มน้ำน้ำอัดลมชนิดต่างๆนะครับนะส่วนแมรี่ก็กระหายที่จะดื่มน้ำน้ำเปล่านะครับนะแล้วก็ปีเตอร์นะครับปีเตอร์นี่อยากกินอะไรครับนักเรียนที่เป็นรูปอย่างนี้ อยากกินน่องไก่ก็คือไก่ทอดนะครับนะ ส่วนมิสเตอร์ไวท์นะครับ ก็อยากทานก๋วยเตี๋ยว แล้วก็นางไวท์ก็อยากรับประทานข้าวสวยกับปลาทอด เพราะฉะนั้นเรามาดูเป็นภาษาอังกฤษกันนะครับ ว่าข้อที่หนึ่งจะเขียนเป็นภาษาอังกฤษอย่างไรนะครับ ข้อที่หนึ่งในหนังสือก็เลยเขียนมาให้ว่านะครับ David is thirsty he wants soft drink เมื่อกี้นักเรียนจำภาพได้นะครับนะคุณครูไม่เลื่อนขึ้นไปดูภาพเลยนะครับ ต้องการให้ดูตัวหนังสือนะครับ ทางภาษาไทยและภาษาอังกฤษนะครับ ภาษาไทยคุณครูก็จะแปลให้ David is thirsty นะครับ thirsty แปลว่ากระหายนะครับ กระหายเนี่ยเขาใช้กับกับน้ำนะครับนะ thirsty เป็นคำคุณศัพท์ หรือคำวิเศษ หรือคำ adjective ในภาษาอังกฤษนั่นเองนะครับ ใช้คู่กับ verb to be และ verb to be นั้นไม่ต้องแปลนะครับ คือคำว่า is David is thirsty ก็แปลว่าเดวิดกระหายน้ำนะครับนะ แปลอย่างนั้นเลย he ก็แทนค่าเดวิดนะครับ เป็นคำ pronoun หรือคำสรรพนาม wants นะครับ เติม s ในกรณีที่บอกเล่าข้อเท็จจริงทั่วๆไป หรือเรียกว่า present simple tense นะครับ soft drink นะครับ เป็นคำนามที่นับไม่ได้ก็ไม่ต้องใส่ a นำหน้านะครับ แต่จะใส่ the นำหน้าก็ได้ครับไม่เป็นไร เพราะ the สามารถนำหน้าได้ soft drink นะครับ ปกติ soft แปลว่าอ่อนแปลว่านุ่มนะครับ แต่ soft drink แปลด้วยกันแปลว่าน้ำอัดลมนะครับนะ เพราะฉะนั้นข้อที่หนึ่งก็แปลว่าเดวิดหิวกระหายน้ำเขาต้องการน้ำอัดลม ตามรูปภาพนะครับนะ ตามรูปภาพ พอมาข้อที่สองนะครับขอให้เราเติมคำบ้างเติมประโยคบ้างถ้าคำไหนหายไปเราก็เติมคำนั้นเข้ามาด้วยนะครับ ข้อที่สองเขาเขียนมาว่า Mary is นะครับ แล้วก็รูปคุณครูไม่เลื่อนขึ้นไปแล้วนะครับนะ Mary กำลังนึกถึงน้ำเพราะฉะนั้นก็ใช้คำว่า thirsty ด้วยเหมือนกันก็คือหิวกระหายกำลังกระหายนะครับนะ กระหายน้ำเพราะฉะนั้นหล่อน wants นะครับก็ต้องเติม s water water นะครับเป็นคำนามที่นับไม่ได้ก็ไม่ต้องใส่ a นะครับจะใส่ the ได้นะครับไม่เป็นไร ก็แปลว่า Mary กระหายน้ำหล่อนต้องการน้ำนะครับ มาข้อที่สามขอให้ชื่อคำว่าปีเตอร์ตัวเดียวเลยนะครับ นอกนั้นเขาไม่ได้ใส่มาให้เพราะฉะนั้นนะครับเราก็ดูภาพนะครับปีเตอร์ต้องการไก่ทอด ต้องการไก่ทอดเนี่ยเราจะใช้เป็น thirsty ไม่ได้อีกแล้วนะครับนะเพราะ thirsty แปลว่ากระหาย เพราะฉะนั้นไก่ทอดนี่เราต้องใช้ว่า hungry นะครับนักเรียนต้องรู้ศัพท์นี้ นะครับถ้าไม่รู้ศัพท์นี้จะทำไม่ได้เลย ก็แปลว่าหิวนะครับปีเตอร์หิวก็เหมือนกันนะครับนะเอา verb to be มาใช้คู่กับคำ adjective นะครับ จะปีเตอร์ hungry เฉยๆไม่ได้นะครับต้อง Peter is hungry จบไปหนึ่งประโยคใส่ full stop นะครับ แล้วต่อมาก็ใช้ he นะครับแทนสรรพนามแทนคำว่าปีเตอร์เพราะปีเตอร์เป็นผู้ชาย he wants นะครับก็ต้องเติม s อีกเหมือนเดิมกริยา fried chicken นะครับแปลว่าไก่ทอด ปีเตอร์หิว เขาต้องการไก่ทอด ต้องการไก่ทอดที่นี่หมายถึงต้องการรับประทานนะครับนะ ต่อไปข้อสี่ก็คือ Mister White นะครับเป็นผู้ชายก็ is hungry เหมือนเดิมนะครับเขาหิว he wants เขาต้องการนะครับตามภาพต้องการ noodles นะครับเส้นหมี่หรือก๋วยเตี๋ยวนะครับ Mister White หิวเขาต้องการก๋วยเตี๋ยว พอมารูปสุดท้ายนะครับ Missus White ก็คือนาง White ก็หิวเหมือนกันนะครับ is hungry she นะครับเพราะว่า Missus White เป็นผู้หญิง wants นะครับเติม s rice นะครับเป็นคำนามที่นับไม่ได้ก็ไม่ต้องใส่อะนะครับนะจะใส่เดอะได้ไม่เป็นไร and นะครับก็ต้องต้องการสองอย่างนะเนี่ยมีข้าวสวยกับปลาทอดนะครับ ปลาทอดก็ fry fish นะครับ fish นะครับถึงแม้จะเป็นปลาตัวเดียวสองตัวสามตัวก็ไม่ต้องใส่ s หรือ es นะครับนะเพราะคำศัพท์คำนี้เป็นพหูพจน์ในตัวนะครับ ก็แปลว่า Missus White หิว หรือรู้สึกหิวก็แล้วแต่นะครับนะ แล้วแต่สำนวนจะแปล หล่อนต้องการข้าวนะครับข้าวสวยข้าวเปล่าก็แล้วแต่เราจะเขียนนะครับและปลาทอด โอเคนะ คุณครูอภินันท์ไปเร็วเลยนะครับนะ ถ้าลูกต้องการทบทวนก็ เปิด คลิปของคุณครูฟังหลายๆรอบนะครับนะ จบหน้าที่ สามสิบเอ็ด ไปหน้า สามสิบสอง ต่อครับ
Alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay.